เคยสงสัยไหมว่า อะไรที่ทำให้คนหนึ่งประสบความสำเร็จ ขณะที่อีกคนหนึ่งจมอยู่กับความทุกข์ อะไรคือความแตกต่างระหว่างปัญญากับความโง่เขลา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจน และหากลองพิจารณาดู เราจะพบว่าคำสอนนี้ยังคงใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย คนฉลาดมองเห็นปัญหาและเรียนรู้จากมัน ขณะที่คนโง่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้ตัว หรือแม้แต่รู้ตัวแต่ก็ยังเลือกที่จะทำแบบเดิม แล้วอะไรล่ะคือพฤติกรรมของคนโง่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ลองจินตนาการถึงชายคนหนึ่ง ที่เดินอยู่บนถนนและสะดุดก้อนหินล้มลงไป หากเขาฉลาด เขาจะจดจำและระมัดระวังเมื่อเดินผ่านจุดนั้นอีก แต่หากเขาเป็นคนโง่ เขาจะลุกขึ้นมาแล้วเดินไปสะดุดที่เดิมอีก และอาจโทษถนน โทษก้อนหิน หรือแม้แต่โทษโชคชะตาแทนที่จะพิจารณาตัวเอง พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า คนโง่นั้นไม่ได้หมายถึง คนที่มีสติปัญญาต่ำหรือเรียนรู้น้อย แต่คือคนที่ไม่เปิดใจเรียนรู้ ไม่ยอมรับความจริง และไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาจะดื้อรั้น ยึดมั่นถือมั่น และปฏิเสธทุกโอกาสที่จะเติบโต เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ไม่ยอมแตกกิ่งก้าน มันก็จะไม่สามารถออกดอกออกผลได้ แล้วอะไรบ้างที่แสดงถึงความเป็นคนโง่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงลักษณะของคนโง่ไว้หลายประการ เช่น 1. คนที่ไม่รับฟังความคิดเห็นผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนโง่ยึดติดในความคิดของตนเอง ดั่งถ้วยน้ำที่เต็มล้น ไม่อาจเติมสิ่งใดลงไปได้ หากใจของเราปิดกั้น ไม่ฟังผู้อื่น ไม่ยอมรับความคิดเห็นใหม่ๆ ก็เหมือนเดินอยู่ในห้องมืด โดยไม่ยอมเปิดหน้าต่างให้แสงส่องเข้ามา คนที่ปิดหูปิดตาต่อคำแนะนำ ก็ไม่ต่างจากคนที่หลงทางแต่ไม่ยอมดูแผนที่ ย่อมเดินผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ปัญญาเกิดจากการฟัง การคิดพิจารณา และการปฏิบัติจริง หากเราไม่ยอมฟังผู้อื่น โอกาสเรียนรู้ย่อมถูกปิดกั้น เราอาจพลาดสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น คนที่ฉลาดคือคนที่กล้ายอมรับว่าตนเองอาจคิดผิด และพร้อมจะปรับเปลี่ยนเส้นทาง เพื่อเดินไปสู่ความเจริญ ดังต้นไม้ที่อ่อนโยน พร้อมจะโน้มตามสายลม มันจึงไม่หักโค่นเมื่อพายุพัดมา ในทางตรงกันข้าม ต้นไม้ที่แข็งกระด้าง ไม่ยอมโอนอ่อนย่อมถูกแรงลมทำให้หักลง เช่นเดียวกับผู้ที่ดื้อรั้น ไม่ฟังคำเตือนจากผู้มีปัญญา ย่อมพบกับความทุกข์ในที่สุด 2. คนที่ทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แต่หวังผลลัพธ์ที่ต่างออกไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น แต่คนโง่กลับคิดว่า ตนเองสามารถกระทำเช่นเดิม แต่หวังผลที่แตกต่างออกไป มันไม่ต่างจากการหว่านเมล็ดมะม่วง แล้วหวังให้เติบโตเป็นต้นทุเรียน สิ่งนี้สะท้อนถึงความไม่เข้าใจในเหตุและผล คนที่ทำพฤติกรรมเดิมแต่หวังผลใหม่ ย่อมวนเวียนอยู่ในทุกข์และความผิดหวัง ลองนึกถึงคนที่ใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่ปรับเปลี่ยนวิธีคิด ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม แต่กลับบ่นว่าทำไมชีวิตไม่ดีขึ้น หากเรายังเลือกเดินบนเส้นทางเดิม ย่อมพบปลายทางเดิมเสมอ คนฉลาดจะกล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วเปลี่ยนแปลงแนวทาง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราใช้สติพิจารณา หากกระทำสิ่งใดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ยังไม่ได้ผล ก็ควรหยุดคิดและพิจารณาว่า ควรเปลี่ยนแนวทางหรือไม่ ผู้ที่มีปัญญาย่อมรู้จักปรับตัว ดังสายน้ำที่เมื่อพบสิ่งกีดขวาง ก็หาเส้นทางใหม่เพื่อไหลต่อไป ต่างจากก้อนหินที่อยู่นิ่ง และถูกกัดกร่อนโดยกาลเวลา 3. คนที่โทษผู้อื่นตลอดเวลา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่คนโง่กลับโทษผู้อื่นตลอดเวลา ไม่เคยมองย้อนดูตัวเอง พวกเขาเปรียบเสมือนผู้ที่ถือกระจกสกปรก แล้วกล่าวโทษว่าทุกสิ่งรอบตัวหมองมัว ทั้งที่แท้จริงแล้วเป็นเพราะตนเอง ไม่ยอมทำความสะอาดกระจกนั้น หากเราเอาแต่โทษโชคชะตา โทษสังคม โทษคนรอบข้าง ย่อมไม่มีวันพัฒนา คนที่มัวแต่โทษคนอื่น ย่อมเสียพลังงานไปกับความขุ่นเคือง แต่คนฉลาดจะหันกลับมามองตนเอง ค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา และหาวิธีแก้ไข การยอมรับข้อผิดพลาดของตนเอง เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา แต่การผลักภาระให้ผู้อื่น เป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ไม่รู้จบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า หากเราอยากเห็นโลกเปลี่ยนแปลง เราต้องเริ่มเปลี่ยนที่ตัวเองก่อน ดังแสงตะเกียงที่ส่องสว่างจากภายใน หากเราสร้างความสว่างขึ้นในใจของตนเอง ความมืดภายนอกก็ย่อมถูกขับไล่ไปเอง คนที่เลิกโทษผู้อื่น และหันมาพัฒนาตัวเอง ย่อมก้าวสู่หนทางแห่งความสุข และความสำเร็จในที่สุด 4. คนที่ไม่อดทนและไม่รู้จักรอคอย พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าหว่านพืชวันนี้แล้วคาดหวังผลทันที คนที่ไม่อดทนและไม่รู้จักรอคอย มักจะเร่งรัดผลลัพธ์ โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของเหตุและปัจจัย เปรียบเสมือนชาวนาที่หว่านเมล็ดลงไปในดิน แล้วขุดขึ้นมาดูทุกวันว่ามันงอกหรือยัง ยิ่งเร่งยิ่งทำลายโอกาสเติบโตของสิ่งที่กำลังจะงอกงาม ความสำเร็จและความเจริญงอกงามในชีวิต ต้องการเวลา ต้องการความภาคเพียร ไม่ว่าการศึกษาหาความรู้ การฝึกฝนทักษะ หรือแม้แต่การเจริญสมาธิภาวนา หากเราขาดความอดทน ก็ย่อมล้มเลิกไป ก่อนที่จะได้รับผลอันพึงปรารถนา คนฉลาดเข้าใจว่าทุกสิ่งมีเวลาของมัน และหากเราทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ดีจะมาถึงเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีขันติ คือความอดทน อดกลั้นและอดออม เพื่อให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ดังแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง ย่อมสามารถกัดเซาะภูเขาได้ในที่สุด แต่คนที่ใจร้อน เหมือนลมพายุที่พัดมาแรงเพียงครู่เดียว แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างแท้จริง 5. คนที่ใช้ชีวิตไปตามกิเลส พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฟคือกิเลสที่เผาผลาญจิตใจสัตว์โลก คนที่ใช้ชีวิตไปตามกิเลส เปรียบเสมือนใบไม้แห้งที่ลอยตามกระแสลม ไม่มีทิศทาง ไม่มีจุดหมาย กิเลสเป็นเชื้อเพลิงที่เผาใจมนุษย์ ทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับความอยากไม่รู้จบ ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือแม้แต่ความอยากเอาชนะผู้อื่น ชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลส อาจให้ความสุขชั่วคราว แต่สุดท้ายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ และความผิดหวัง เปรียบเหมือนคนที่ดื่มน้ำทะเลเพื่อดับกระหาย ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหายมากขึ้น กิเลสไม่เคยทำให้ใครอิ่มเอมอย่างแท้จริง มีแต่จะทำให้ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นทาสของมันโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้เราฝึกฝนตนเองให้มีสติและปัญญา เพื่อตระหนักรู้ถึงกิเลส และไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน การรู้จักพอเพียงและมีวินัยในตนเอง จะนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เปรียบเหมือนเปลวไฟที่ดับลง เมื่อไม่มีเชื้อเพลิงมาเติมอีกต่อไป คนที่สามารถเอาชนะกิเลสได้ จะพบกับอิสรภาพและความสุขที่แท้จริงในจิตใจ แล้วเราจะหลุดพ้นจากความโง่ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติและปัญญาคือกุญแจสำคัญ คนฉลาดไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่คือคนที่เรียนรู้จากมัน พวกเขาเปิดใจรับฟัง ยอมรับความจริง และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองนึกถึงแม่น้ำที่ไหลไปข้างหน้าเสมอ แม้จะเจอสิ่งกีดขวาง มันก็จะปรับเส้นทางแล้วไหลต่อไป ไม่ได้หยุดนิ่งหรือต่อต้าน สุดท้ายนี้ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราใช้ชีวิตอย่างไร เรากำลังเรียนรู้หรือกำลังเดินวนในวงจรเดิมๆหรือไม่ หากรู้ตัวว่าทำผิดซ้ำๆ ก็จงหยุดและคิดใหม่ เพราะไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง และเมื่อเราเริ่มเดินบนเส้นทางของปัญญา ชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าคุณเคยเจอพฤติกรรมเหล่านี้ ในตัวเองหรือคนรอบข้าง ลองมาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสติสมาธิ สาธุ